อธิษฐานระลึกบุญไปให้ญาติให้นายเวรอธิษฐานบ่อยๆเมื่อบุญมันจะมีกำลัง พระพุทธเจ้าท่านจะสร้างบารมีท่านก็อธิษฐานทุกครั้งจนจิตมันมีกำลังเป็นบารมี เมื่อการเวลาให้ผล การเวลามันครบจวบเหมาะบุญด้วยกับการเวลาอันเหมาะสมด้วย บาปก็เหมือนกันแหละบางทีการเวลายังไม่เหมาะสมบาปยังไม่ให้ผลนะ เหมือนน้ำนมพระเจ้าน้ำนมรีดใหม่ รีดออกมาละบูดโลดกับบ่แม่นเนี่ยบางคนเฮ็ดซัวแหละได้รับผลโลดกับบ่แม่นบางเทื่อก็โดนใช้เวลาโดนไปแล้วเอารับผลแล้วครับ บุญก็คือกันเมื่อบุญให้ผลโภคทรัพย์เจริญ เฮ็ดหยังก็ดีเฮ็ดหยังก็เจริญเฮ็ดหยังก็ง่าย คือว่าขี้ถือป้องล่ะว่าเฮาอ่ะ บุญมันบ่ให้ ตันอึกลึก คิดหาทางออกก็บ่ได้คิดยังไงก็บ่สอด ผู้เขามีบุญน่ะคิดสอดปั๊บโลด มันไปไว เวลาเอามาภาวนานั่งสมาธิ เบิ่งลมหายใจก็งบสงบนิ่งไว้วื้อ โลด คนบุญหน่อยมานั่งสมาธิพุ่น ไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนบ่อยู่ดอกนั่งไปนั่งมาเจ็บขา ใจก็บ่ค่อยอยู่ บุญมันซอยหลายอย่างเลย ซอยให้ ชีวิตเจริญ ภาวนาซอยให้ชีวิต เป็นไปได้ง่าย เกิดก็เกิดมองดีก็เขา บวชแล้วไม่ใช่แต่ของง่ายนะบวชนะบวชเป็นแม่ชีนี่งานจะเยอะ ถ้าเราไม่บวชเนี่ยมันจะดูเหมือนภาวนาง่ายกว่าพอบวชปุ๊บยากได้ป่ะเนี่ย กฎระเบียบอะไรมันก็มีกติกาขึ้นมาใช่ไหมมันอยู่กับคน พิจารณาการบวชไม่ใช่ของง่าย ตอนเป็นโยมนี่ก็เหมือนกัน เข้าวัดมากันมาภาวนาเป็นโยมผู้ชาย มันดูเหมือนง่าย แต่พอมาบวชมันมีกฎมีกติกาการอยู่ร่วมกันบางทีอยู่ร่วมกับ คนที่ พูดมากคนที่ อืมมักง่ายคนที่ มันหลายอย่างใช่ไหม โอ้อยู่ยากได้ป่ะนี่ อ่าไม่ได้อยู่ยาก
หลายๆคนอยู่
<laughs> ยิ่งหลายคนก็อยู่ยากขึ้น
คนนั้นก็เว้าจั่งซั้น
อีกคนหนึ่งไปอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งไปอย่างหนึ่ง ครูบาอาจารย์ เอาระเบียบวินัยมาคุมก็คุมยากบางคนคุมไม่ได้ก็มี พอมาอยู่วัดแล้วมันทุกข์บัน จิตมันก็ส่งออกมากได้ป่ะนี่ คนหลายแห่งหลายปานใดปานจับปูใส่กระด้งหลายกับไปแนวเดียวกันอุปนิสัยค่าเข้ากันก็ดี
ครับ
นี่ว่าแต่สี่หาแค่อยู่สององค์นี่ทะเลาะกัน
แล้วบิณฑบาตคนละหม้องนะ
อืม หยอกมวยใส่กันอยู่เลย อืม เห็นโยมนี่เพิ่นไป ไปบวชเป็นแม่ชีก็เหมือนกันโอ้แม่ชีนี่ยิ่งยากเลย ผู้หญิงเนี่ย โอ้ยก็แก๊กก็แก๊กแต่อยู่ครูบาอาจารย์ที่มันคุมได้เพิ่นตวาดเพิ่นดุแม่ชีคนไหนถึงหน่อย แต่แม่ชีแบบ แม่ชีหลายระดับเนี่ย เป็นแม่ชีเคยคุ้นเคยครูบาอาจารย์ตั้งแต่เนี่ยเพิ่นอุปถากอุปถัมภ์ถวายเงินเยอะๆหน่อยอยู่ไปอยู่มานะบวชบวชมาเป็นเจ้าของบ้าน บวชเป็นซี่นะ
เพิ่นมาสิจังซั่น
เออบวชมาครูบาอาจารย์ก็อนุเคราะห์ให้บวชใช่ไหมบอกเพราะเป็นคนอุปถากอุปถัมภ์อยากจะบวชพอบวชมานะ
ไปไปมาเป็นเป็นเจ้าของวัดพร้อม
มาเป็นเจ้าวัดวะเนี่ย อ๋อ บอกกันยาก ก็เลยเป็นของยากอยู่เลย บวชมีความสามัคคีมีความพร้อมเพรียงในหมู่คณะ เอาบวชอยู่ในครูบาอาจารย์ ถ้าท่านถนัดปฏิบัติไปเลยไม่ต้องมาช่วยงาน แต่คนปฏิบัติก็บ่ได้มีแต่นอนงานหมู่ก็เฮ็ดเจ้าของมีแต่นอนปฏิบัติก็บ่ได้ให้มาช่วยงาน ถ้าปฏิบัติได้พุ่นไปเลยอยู่ทางจงกรมยัง ภาวนานั่งสมาธิหมดเวลา จัดสรรของเจ้าของเองได้ เห็นโทษในวัฏสงสารบำเพ็ญภาวนาอย่างเดียวเพื่อหาจัดทางหลุดพ้นอ้าวไปเลยเนี่ยงาน งานภายใน งานภายนอก ซอยก็ได้ ถ้าซอยแล้วมันจิตมันแตกจิตมันบ่ดี บ่สงบซอยแล้วฟุ้งซ่าน เหมือนครูบาอาจารย์บางองค์นี่เพิ่น เพิ่นทำงานเพิ่นภาวนาได้บางองค์นี่ ทำบริขารภาวนาได้ จัดบริขารเดี๋ยวเพิ่นก็ทับตาดแน่เดี๋ยวเพิ่นก็ สารหันสารนี่เย็บอันเย็บนี่เรียนนะ พออยู่ บางองค์ในเฮ็ดขาบาด มานั่งเหลาใหม่ ก็แค่กดแค่แต่ละละเดาแต่ละดิวแต่ละดิวก็จะได้
เป็นเฮ็ดเอาเองตัวนี้
อืม นี่ขาบานี่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นทำนี่ก้านอันนี้มันอันนี้มันเป็น ไม้แก่นขามไม้แก่นขามนี่หายากได้ต้องไปหา ไม้บางต้นเป็นปุ่มกับบ่เป็นแกนเด้ ไม้แก่นขามมันส่วนมากมันจะอยู่แถบอีสาน
พอเรื่อยอยู่ครับ พอเรื่อยอยู่
อ่าอีสานตอนบน
ลองผมตัดเอาเลยแต่ฉันตัดเอา
อืม
แต่หายาก
เอามาแล้วก็เอาผ้าผ้าเป็นดิวน้อยๆแล้วก็เอาหินเจียเจียเล้ากว่าจะได้แบบนี้
ถ้าอายุหลายอยู่ดีก็บ่ได้
ขาหนึ่งสองร้อยก็อันเดียวได้นี่สองร้อยก็เดียว เอามาสานนะ สานมันก็เฮ็ดแก๊กก็แก๊กของเพิ่นอยู่
ใช้สมาธิอย่าง
อืม
ถ้าไม่ก็
นี่หลวงตามหาบัวเพิ่นก็มาทำมาทำก็จิตเสื่อม อ้าวบางองค์ทำแล้วจิตภาวนาก็ได้จิต หลวงตามหาบัวเพิ่นทำปุ๊บจิตเสื่อมเลยเพิ่นทำกฎ เฮ็ดดิ่วกดแต่ละดิ่วแต่ละดิ่วแต่ละก้านเฮ็ดดิ่วเฮ็ดหยัง เฮ็ดก้ามจับ ใส่ไม้ ไม้ดูไม้แดงแล้วแต่เพิ่นจะหา เฮ็ดนี่บริขาร บางองค์ตกแต่งบริขารครับ ปรุงแต่งอยากออกไปเฮ็ดขายบัดนี้ อืมกิเลสมาเก่าๆก็มีเด้ <laughs> วางแผนสิเฮ็ดขาย เนี่ยเพราะฉะนั้นเรา จะเป็นผู้ภาวนาเนี่ยต้องเป็นผู้สังเกตตน เอาเฮ็ดจังซี่แล้วจิตเป็นจังไดเฮ็ดจังซี่แล้วจิตเป็นจังได การภาวนาคือกันเด้ สังเกตตน อืมยิ่งภาวนาเนี่ยมันบ่แม่นว่าไปนั่งหลับตาอย่างเดียวเด้ เนี่ยขณะกินนี่ แตะเข้าไปลิ้นจิต มันเป็นจังได กินซ่าๆนั่งเบิ่งกันพิจารณาเบิ่งมันอ่านข้างใน เอาลองเอาปั้นเข้าเซาเข้าซ่าๆนี่มันเบิ่ง มันจะสั่งเร็วๆนี่เข้าอีก ไปมัน นี่นี่ภาวนามันจะเฮาจะสังเกตเบิ่งจิต แล้วก็สอนไป เอาเรากินแบบนี้จะอยู่ได้บ่มันกินแซ่บ อืมกับแซ่บก็บ่แซ่บคือ เริ่มอบรมให้จิตมันสงบระงับ ที่อยู่ที่อาศัยพวกนี้เป็นเรื่องภาวนานี่การภาวนา มองอยู่มองเศร้า มันเป็นอย่างไร ธุดงควัตรนี่เป็นตัวคัดเกลาอย่างดี อยู่กุฏิบ่หรูมันเป็นอย่างไรกุฏิดีเป็นอย่างไร อยู่แล้วยามแดดร้อนเป็นอย่างไรยามฝน ตกสาดเป็นอย่างไรมันบูดบ่ อืมฝนสาดใส่ซ้ำนี่ เอาสังเกตดูขนาดล่างบาตร ครูบาอาจารย์ส่วนมากที่เพิ่นปฏิบัติ เพิ่นบ่ให้คุยกันเด้ ล่างบาตรแต่ก็คุยได้อยู่ดอกแต่ว่าคุยนิ่งๆเงียบๆอย่าไป เสียงให้มันดัง และคุยมีเหตุ จำเป็นทุกจริงๆจึงคุยได้คุยแล้วมันได้สาระด้วยได้ประโยชน์ ตาดูหูฟัง อย่าเพิ่งทำอะไร ดูหมู่คณะทำอะไรทำนู่นทำนี่ทำนี่อย่าเพิ่งทำอะไรสามวันยังมาว่าท่านไปเฮ็ดดอกว่าท่านเฮ็ดหยังสามมื้อ ตาเบิ่งหูฟังตื่นมื้อเช้ามาเวลานี้ ไปอ่านเบิ่งป้าย ตีสี่สิบนาที สิบนาทีเด้สิบนาทีคือสิบนาทีเด้ พร้อมกัน จัดอาสนะปัดกวาดเช็ดถูศาลา ตัวจะลงมาก่อนก็ตามตัวตัวอย่าเฝ้าไปติง นั่งสมาธิถ่าตีสี่สิบนาทีมีพระเถระไอ <coughs> ออกจากสมาธิเบิดทุกคนที่มานั่งอยู่ใน ในศาลาเปิดไฟแป๊บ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  เฉพาะหลอดที่มันไฟและส่องถึง โมเมนต์ศาลานี่มีหลอดสิบหลอดเปิดเบิดทุกหลอดโมเมนต์ได้เปิดให้เปิดหลอดเดียว มุมนี่เปิดหลอดเดียวสามารถทำกิจได้หมดแล้วเพราะว่าความสว่างมันถึงแล้ว อ๋อตรงนู้นมันมันสว่างไม่ถึงมองไม่เห็นก็ไปเปิดอีกหลอด ศาลาทั้งศาลาเปิดสองจุด แล้วไฟแล้วเปิดเยอะๆนี่ เพิ่นก็ว่า ไม่มีปัญญาในการใช้ทรัพย์ใช้ บริขารใช้ของสงฆ์ คือเปิดเพื่อใช้งานตรงๆเลย มันแค่นี้มันเห็นแล้วมันใช้งานได้แล้วไม่ต้องเปิดเยอะ ถ้ามันจุดไปถึงจุดที่มันมองแล้วไม่ค่อยเห็นค่อยๆเปิดอีก อ่าแสงสว่างถึงก็ใช้ได้แล้ว ล้างบาตร เพิ่นก็ไปล้าง แล้วเก็บยังไงเก็บ กระโถนยังไงเก็บแก้วน้ำยังไง ล้างบาตร แก้วน้ำกระโถนนี่เช็ดหมดนะ ข้อวัด เช็ด ทำสะอาด เดินดีส้นเท้าแต๊บแต๊บแต๊บก็ไม่ได้นี่มันเนี่ย เอายางลากเท้าโอ้เกือบมันหนักปานนั้นแต่มันเป็นแซวเลย ยางลากขาขา ดีแต๊บแต๊บก็ไม่ได้นี่มัน ยางนี่เดิน ไอ้ส้นดีแต๊บแต๊บกับเท้านี่ ยังเบียดดู ทีนี้ลองเกตดูโอ้ จะหยิบจะจับพวกแก้วน้ำกระโถนนี่ เราบวชอยู่ครูอาจารย์เพิ่นไม่ได้ปูสาดเด้อ เพิ่นไม่ให้ปูสาดเด้ให้ปูเฉพาะอาสนะและพวกนี้ตั้งกับพื้นกับเบื้องตรงๆเลย เวลาวางดังก้องแก้งเหนียวเพิ่นว่าไม่มีสติเลยเพิ่นบอกเลยไม่มีสติ เพราะฉะนั้นการวางนี่ โอ้ยจะวางแต่ละทีนี่กลัวมันเสียงดัง อันนี้มันวางง่ายมันมีเสื่อมีสาดรองรับ เพราะนั้นบ่ได้เข่งดอก นี่ปล่อยธรรมดา ถ้าเอาแบบที่เราเคยได้ฝึกมาแล้วนี่มันตีงบ่ได้เลย <laughs> จะเสียงดัง เอาแก้วน้ำ ไม่อนุญาตให้เอาช้อนลงไปในบาตรด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ประเคนไปนั่งไปตัก แบบบุฟเฟ่ เอาประเคนมันโต๊ะ ข้าวในบาตรนี่ถ้ากินแล้วเนี่ยเหลือเม็ดหนึ่งเพิ่นก็เพิ่นก็ตินะ ไม่เหลือเลยลูดแต่ใช้มือกินอย่างเดียวนี่ ขนมนี่ใส่ในนี้หมดได้ไม่มี แก้วนี่เอาไว้ใส่เป็นน้ำซุปอย่างเดียว ไม่มีใส่ถ้วยแบบนี้นี่นี่ยังหย่อนนะนี่ ไอ้ยังมีถ้วยใส่แกงใหม่ นี่ก็เรา <coughs> ปล่อยอันนี้พูดถึงการฝึกที่เราไปฝึกมา วัดของท่านเนี่ยโอ้มันทำแน่น
คล้ายๆปริวาส
อ่าไม่ใช่ปริวาส
คล้ายๆการเขาปริวาส
เรียกว่าเป็นข้อวัดอืม
ครับ
มันทำอย่างนั้น กิน มันทำตลอด เงียบ
เพิ่นเพิ่นตักก็ตักแค่พอกิน
อืมเอาแค่พอกิน
บ่ให้เหลือ
เราไปวันแรกเหลืออันเนี้ย ไปเทใส่ว่า มันไม่มีไม่มีพวกถังขยะไว้ให้เทเลยนะอ้าวเลยถามว่า เทใส่เลย ผมมีแล้วปกติเขาสั่นเหมือนที่ละครับ เลยบอกมีถังขยะไว้ทานละป้า โอกาคุยดังเลยถามเอ้าเขาไปเทใส่ละ เอากินเคยไปอยู่ในวัดที่ไม่มีหมาแมวอะไรเลย
อย่าง
เอาก็ใส่เต็มที่เลยเทให้หมาให้แมวนั่นบอก ไปนี่เขาเอาคือกันเลยตักใส่ตักใส่เหลืออันเนี้ย พวกคนพาฝึกอ้าวโอเควันแรกวันสองวันสามจึงได้เด้นะโอเคได้การเดินการนั่น ทีนี้พอสังเกตดูอ๋อพวกนี้มันเป็นสติสัมปชัญญะจิตมันจะ อยู่ในกิจจะทำอะไรมันก็อยู่ในงาน ถ้ามันสบายสบายใจมันจะลอย ทีนี้สติสัมปชัญญะมันจะเยิ่ม อ๋อนี่เสขียวัตรเป็นตัวคุมจิตเรียกวินัย อริยวินัย เขาเรียกอธิจิตศีลศีลเป็นเรื่องจิตที่จิตยิ่งทำให้สติก็เลยสติวินโยสติอยู่ในวินัยอยู่ในข้อวัดในในจิต มันเลยเป็นสติ เนี่ยครูบาอาจารย์ที่อยู่ในนั้นทั้งแม่ชีทั้งอะไรจึงอยู่โอ้แม่ชีเยอะนะแต่ภาวนาเก่งเงียบ ถึงเวลานี่ไม่มีหรอกแม่ชี ล้างถ้วยล้างจานนี่ ไม่มีเสียงกึ่งกลางกึ่งกลางนี่ของพวกเราเนี่ยโคมโคมมืองานแต่ง นะ โคมโคมเลยนะ เขาทำยังไงเขาฝึกยังไงฝึกจน ล้างถ้วยล้างจานไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ฝึกจนนิ่ง
นิ่งมากเขาล้างเขาทำนิ่งมาก แม่ชีวัดนี่นะ ไปดูทางจงกรมเป็นร่องลึกเป็นขื่นแต่ละ แต่ละ กุฏิแม่ชีเพิ่นทำ กุฏิเพิ่นจะคู่ทางจงกรมทุกที่เลย เพราะว่าสร้างกุฏิสร้างกุฏิเฉยไม่มีทางจงกรม มันไม่ได้ทางจงกรมนี่สำคัญ พระพุทธเจ้าจะเดินจงกรม เดินจงกรมมันบริหารธาตุขันธ์ ไม่ได้หาอะไรแล้วของพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ไม่ได้มีอะไรให้หานะ คนภาวนาจบแล้ว บริหารธาตุขันธ์ ดังนั้นการภาวนานี่มันจึง ทำได้ทุกกิริยาทุกอิริยาบถในขณะที่จะทำนู่นทำนี่ มันจะแสออกมาข้างในใจนี่แหละ แสออกมาเป็นธรรมหรือแสออกมาเป็นกิเลสเราต้องรู้ได้มัน อ๋อแสออกมาเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์เพ่งโทษอารมณ์ติเตียน อารมณ์ปีติอารมณ์สุขอารมณ์สงบอารมณ์ยินดี นั่นการเลือกสังเกตอารมณ์เป็นแล้วก็ แก้อารมณ์เป็นแก้จากอารมณ์อกุศลมาสู่กุศลแล้วบัดนี้เริ่มสอนเจ้าของถ้ามันไปอกุศลเริ่มสอนเจ้าของ ให้มาสู่กุศล เออมึงอย่าไปคิดจังซ่านอย่าไปคิดจังซี่อย่าไปกัดผู้นั้นอย่าไปกัดผู้นี้อย่าเป็นหมาจิตมันเป็นหมานี่ ไปใช้กับกัดผู้นั้นกัดผู้นี้ ถ้าออกไปห่วงไปผูกพันดึงอบรมมันนี่มีการภาวนาอ้อ เริ่มอบรมเข้ามาแล้วก็เอานะเป็นเครื่องผูกมัน พุทโธเป็นเครื่องผูก อยู่กับพุทโธ ถ้าบ่มีพุทโธเลย มันบ่มีแนวมัดเด้ มันก็คิดจังนอกนั่นแหละเอาพุทโธมัดไว้ถ้ามันออกไปเริ่มเห็นแล้วบัดนี้อ๋อ อ๋อมันไปจากพุทโธมันหลุดเนี่ยเอ้าพอกูเห็นนั่นมันไปแหละไปเรื่องแบบนี้เป็นอกุศลบ่ หรือไปเรื่องแบบหลง ส่วนมากมันไปมีกุศลอกุศลและหลง ถึงยังไงก็เป็นจิตส่งออกใช่ไหม ตัดกระแสเข้ามาพุทโธนี่พุทโธคือหลักบัดนี้ ไหนป้านางเอาลมหายใจเขาออกมันต้องอยู่ท่านี้แต่ถ้าเขาย่างไปหันย่างไปนี่มันก็ต้องมีพุทโธเป็นตัวคุ้ม นะมันก็เลยมีหลักสองหลักก็คือหลักอานาปานสติคู่กับพุทโธบัดนี้ เดินก็พุทโธนั่งก็พุทโธนั่งสมาธิดูลมไปด้วยพุทโธไปด้วยพุทโธหายก็อยู่กับลม นี่มันเป็นหลัก จิตเฮาไปเปรียบเหมือนลิง ลิงกระโดดที่สูงแนวพระเจ้าโดดสูงโดดต่ำเพื่อหากินผลไม้จิตของเฮามันเพื่อไปหากินรูปรสกินเสียง มันจะโดดไปกินหันกินนี่ เห็นรูปเกิดปุ๊บมันก็อ่านไปทั้งรูปนั่นรสเกิดอ่านไปทั้งรส คือลิงกระโดดไปต้นไม้ ขึ้นสูงลงต่ำเพราะหมากไม้อยู่ผมมันกระโดดไปหาหมากไม้ เฮากระโดดไปอยากได้อันอยากได้นี่แม่นบ่จิต นั่นเพราะนั้นเอาอย่างผูกผูกลิงมันต้องมัดไว้ เอาพุทโธได้เป็นเครื่องมัดลิงจิตเหมือนลิง มัดพุทโธพุทโธไว้ โหบ่ค่อยอยู่เด้ ลิงมันบ่เคยถึงมัดพอมัดใหม่ๆมันดิ้น เงาพุทโธบ่ค่อยอยากอยู่หรอกโอ้ยบ่อยากอยู่ เออลองมึงตีแหละนั่งมึงล่ม โอ้ยอึดอัดอยู่ยากไปเออแม่นบ่ ลิงมันบ่เคยผูก เข้าใจบ่เนี่ย อ่ามาหัดผูกลิงในใจเจ้าของแน่อย่ามันโดดไหล ยกพุทโธมาผูกปัน มันยังอยู่บัดนี้ผูกไปผูกมาผูกไปผูกมาอยู่ได้บัดนี้ ลิงนั่งเหงา จอกงออยู่เนี่ยนั่งจอบเบิ่ง มีความสุขได้ป่ะนี่จะเห็นว่าโอ้บัดแท้ สุขอื่นเสมอความสงบไม่มีพระเจ้า สุขอื่นเสมอความสงบไม่มีนี่ เฮาว่าสุขอื่นเสมอมีเงินหลายไม่มีแม่นบ่มีเงินหลายยังมีความสุข บัดเฮานั่งคิดตึกตองเบิ่งมหาเศรษฐีทุกข์ หลายเด้ ฆ่ากันตายก็มี นั่งรถเบนซ์นั่นแหละแต่ว่าก็ทุกข์ทะเลาะเบาะแว้งเอาแสดงว่าเงินมันบ่แม่นความสุขเด้ แม่นบ่ เฮาอยู่แบบเฮานี่ถ้าจิตเฮาพอใจกับสิ่งที่เฮามีจิตมีความอิ่มแล้ว คือมีทำซ้ำนี่พออยู่พอกินก็อิ่มแล้วพอแล้วอันนั้นเขาเรียกเป็นเศรษฐีแล้วมันเต็ม มันอิ่มมันมีความสุขมันเต็ม แต่เป็นเศรษฐีเงินหลายๆนี่ บ่อิ่มบ่เต็มเนี่ยทุกข์เลย แม่นบ่ ยังจนอยู่แน่น่ะ เพราะมันพอบ่พอเด้มันจนอยู่นะดิ้นหาอยู่
ยังหากินอยู่บ่เซา
หาอยู่ซะ ยังทุกข์อยู่เด้ แม่นบ่ เพราะนั้น ทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องบ่แม่นเครื่องวัดความสุขอีกแล้วบัดนี้เฮามันจะเบิ่งมีไรมีไรก็เอาเอาอยู่แม่นบ่แต่ว่าบ่มีก็อยู่สบาย นี่นี่นี่คือความอิ่มแท้ เนี่ยพระพุทธเจ้าเพิ่นยังเพิ่นยังถิ่มจากพระสาราชวังทรัพย์สมบัติเพิ่นหลาย คนส่วนมากโอ้ยมันต้องได้แบบนี้ยาบยศสรรเสริญเพิ่นคือออกไปอยู่ป่าแต่เพิ่นพอไปอยู่ป่าเพิ่นว่าเหมือนคนมีโรคแล้วพ้นจากโรค คนเคยป่วย แล้วหายป่วย เหมือนคนถูกคุมขังแล้วพ้นจากที่คุมขังเพิ่นว่า เห็นไหมเหมือนคนเป็นหนี้แล้วหายจากหนี้ คนเคยเป็นหนี้เนี่ยหนี้หมด สวงเด้ เห็นบ่ อ่าเห็นบ่ มันสวง ขนาดเพิ่นไปกันเพิ่นบ่มันสวงมันเบา โอ้ขอให้จิตมันเต็มมันอิ่มจนก็ตามบ่ได้นั่น นี่กินอิ่มปากอิ่มท้องเขาจะนั่งกินภัตตาคารหรูจานละเป็น แสนก็ตามโต๊ะทองคำจานทองคำก็ตามกินข้าวอยู่ข้างทางกินตำบักหุ่งกินอยู่ใน เตียงหักๆอยู่ก็ตาม อิ่มเป็นขี้คือกันเด้ แม่นบ่ อ่า กินคาบเช้าคาบเที่ยงหิวอีกคือกันแหละบ่แม่นกินจาน พุ่น เขากินแล้วเดือนนึงจึงอินเทื่อนึงเพราะมันแพงบ่แม่นเด้ แม่นบ่ กินเช้าหิวเที่ยงคือเก่า นั่น มันนี่สุขอยู่ที่ไหนอยู่ที่ความพอใจแหละเอาอยู่ซ้ำนี่พอใจละ นั่นแหละเขาเรียกว่าสันโดษยินดีตามมีตามได้เอายินดีซ้ำนี่เอามีซ้ำนี่ อ่าจิตเฮาบ่ออก ไปอิจฉาผู้อื่น สุขได้บัดนี้ เข้าใจบ่ อ่าว่าแม่นสุขแต่วันศุกร์เด้ ฮอดวันศุกร์ก็ทุกข์ก็มีแม่นบ่ ฮะวันศุกร์ผ่านมาหลายศุกร์แล้วบ่เห็นสุขจักเทื่อ บ่แม่นวันศุกร์ต้องสู่วันทุกข์ เพราะเฮ็ดใจบ่ได้เฮ็ดใจบ่เป็น